สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิป speedpaint อีกเช่นเคย ซึ่งรูปนี้ก็เป็นรูปที่เราเคย spoil สั้นๆไว้ใน short เนาะ ก็มันก็น่าจะเป็นกระต่ายหมึกละมั้ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่ายังไง ซึ่ง รูปนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตาลักษณะแบบที่เราวาดเลยเนี่ยแหละ ที่เราซื้อจากงานมารุยะครั้งที่ 35 นะคะ ซึ่งเราก็แบบนั่งจ้องมันทุกวันนะแบบเราวางไว้บนโต๊ะนะคะ ก็แบบมันก็น่ารักดี วาดสักหน่อยก็แล้วกัน จึงได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้มันสามารถพลิกได้2ด้านเนาะ แบบด้านนึงก็จะเป็นสีโทนเขียวๆฟ้าๆ อีกด้านก็จะเป็นโทนสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน เราก็เลยวาด2แบบก็แล้วกัน แบบนึงก็เป็นตุ๊กตาเป็นก้อนๆไป อีกแบบนึงก็คือเป็นเวอร์ชั่นคนนะคะ ก็ตรงส่วนของตุ๊กตาก็จะเป็นโทนสีเขียวๆ ส่วนคนก็เป็นสีม่วงๆเอา ซึ่งตรงส่วนคนเนี่ยเราก็งงตัวเองเหมือนกันว่า จะวาดแยก layer ทำไมอะไรงี้ ฉันวาดชุด ถ้าฉันลงสีผิว ลงสีชุดมันก็บังสีเนื้ออยู่ดี แต่ก็จะทำอยู่ดีนะคะ คือรู้สึกว่าครั้งนี้อยากลงสีผิว ให้มันดูมีความแบบเป็นสีรุ้ง สีแบบ neon สีอะไรอย่างงี้ แล้วก็ใช่ คือที่จริงอะสีตุ๊กตา มันเป็นสีออกแนวอ่อนๆ pastel แต่เรารู้สึกว่ามันดูจะเรียบเกินไปนะคะ เราก็เลย up สีให้มันดูเข้ม ดู neon ดูสะดุดตามากขึ้นเนาะ ซึ่งโอ้โห ตัวน้องนี่กลายเป็นสีรุ้งเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ได้ลงสีชุดนะคะ นี่ไง ลงสีผิวไปว่าชุด ลงสีชุดมันก็บังอยู่ดี ไม่เป็นไร เราแยก layer ไว้นะคะ <laughs> โอเค นี่มาต่อกันที่ลงสี ตุ๊กตากันต่อนะคะ นี่ไง ก็มันจะได้ตัดกันเนาะ แบบอันนึงเป็นสีม่วง อันนึงเป็นสีฟ้าน่ารัก นี่แล้วเราก็มีการตกแต่งตรงส่วนของแบบปลายๆเลยนะ ให้มันดูมีความเป็นขนๆตรงส่วนหูอะไรเงี้ยนะคะ จะได้ดูมีความ น่ารักมากขึ้น แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าจะเติมอะไรข้างหลังดี เราก็เลยเติมเป็นแบบหนวดหมึกก็แล้วกันนะคะ แบบเป็นแบบขนๆด้วย ว้าว สวยไปเลย แล้วก็ตรงส่วนของพื้นหลังเราก็ หารูปจากใน ibispaint นะคะ แล้วก็มาปรับแสงแต่งสีเอา แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทนฟ้าๆเนาะ ซึ่งรูปก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ และเนื่องจากฉัน แยก layer ไว้ก็เลยจะมาอวดกันหน่อย ก็จะมีแบบเวอร์ชั่นที่ไม่มีก้อน กระต่ายหมึก แล้วก็แบบไม่ใส่เสื้อ แล้วก็เป็นแบบไม่มีหนวดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบรูปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะ ก็เราดูต่อไปได้เลยว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็บ๊ายบายค่ะ